สวัสดีครับวันนี้พามาคลองน้าําไหลมเดตถ่ายลงถ่ายรูปนะครับนี่มาคลองน้ําไหลครับนี่ครับกล้องก็ักงมไม่ใส่ครับบรรยากาศทันใดนั่นเองครับขอขดว่าเจอของดีเขาให้ครับยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะกล้องก็ยังไม่ได้ใส่ล็อกให้แน่น แถมจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้กะจะไม่เอาคันตกช h โด o w มาด้วยกะว่าจะมาตกกระสุบอย่างเดียวไม้เดียวเลยแต่ก็คิดไปคิดมาเอามาดีกว่าเผื่อเจอแล้วจะไม่มีโอกาสได้ใช้ก็ถือว่าโชคดีสองเด้งที่ได้เอาคันมาแล้วก็ได้เจอปลาด้วยนะมอเตอร์กรงมอเตอร์ไกยังไม่ได้ใส่เลยนะครับที่สําคัญคือเราต้องเช็คความพร้อมก่อนตีเอาไปนะครับ เบรกต้องเซ็ตให้ตึงยังไม่ทันใส่มอเตอร์ไกด์เลยบางทีลืมเซ็ตเบรกนี่ก็เสียโอกาสไปง่ายๆเหมือนกันนะยังไม่ทันใส่มอเตอร์ไก์นี่นะมอเตอร์ไกด์ไม่ได้ใส่ดันตีไม้แรกโดนเลยนี่แหละสุดๆเลยโชคดีมากครับได้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะช้อนเองได้ไหมครับปกติจะให้เพื่อนช่วยช้อนให้แต่วันนี้จะลองช้อนเองดูนะครับเดี๋ยวซวบเข้าไปเลยครับเค เรียบร้อยครับมือไม้สั่นนิดหน่อยนะฮะติดเครื่องมาครับยังไม่ทันยังไม่ทันใส่ไกด์เลยครับตีไม้เดียวโดนฟังจากเสียงก็หอบเล็กน้อยนะมีอาการลุกลี้ลุกลนตัวนี้ก็ประมาณไซส์ประมาณสามถึงสี่โลนะกัดปักดำลึกดีว่าเบ็ดติดแน่นด้วยนะต้องไกดก์เข้าไปหาช่างใดกับนาตู้ให้ถ่ายรูปให้ครับ จะโดของน้ำไหลปีนี้จังหวะที่ผมเดินมอเตอร์ไกด์ออกมานะครับเจอปากกระสูบขึ้นครับก็เลยตีใส่เลยนะคันที่ใช้เป็น s t r e m w w r r k The Black Forest 632L ครับคันนี้ตกปลาสนุกนะครับเป็นอ่อนๆหน่อยครับวิธีตีผมก็ใช้กระดีประมาณ7กรัมตีเข้าไปใส่เลยนะครับปล่อยจมถึงพื้นแล้วก็ค่อยๆยกยกมาอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็โดนเขาให้ฮะ ก็เป็นกระสูบสายกำลังสู้สนุกด้วยคันนี้นะครับตอนปลากินนี่กินจังหวะที่เหยื่อมันกำลังตกก็คือจังหวะที่เหยื่อมันกำลังลอยตกลงไปนั่นเองกินแบบค่อนข้างระแวงเพราะว่าตอนผมปลดปลานี่เหยื่อมันอยู่นอกปากนะเหมือนมันมาชบคันรุ่นนี้ผมเคยทำวิดีโอบอกรายละเอียดเอาไว้นะครับว่ามันเป็นคันที่ให้ตัวได้ดี เวลาปลาติดปลาสะบัดหัวเนี่ยมันจะไม่หลุดง่ายนะมันให้ให้ตัวได้ดีด้วยเนี่ยปลาไซนี้เวลากัดนอกปากก็ไม่หลุด Streamwork The Black Forest 6 3 l l อันนี้เห็นกระสุนยังขึ้นอยู่แล้วก็โทรไปสั่งงานไปด้วยพอดีให้แฟนแพ็คของอยู่ที่บ้านนะนะเรามาตกปลาแต่งานก็เดินใช่มันมีอีกปล่อยให้จมถึงพื้นก่อนแล้วก็ค่อยคเคาะมากับพื้นยกเบาครับ บางทีก็ใช้ใช้มือเดียวก็ได้มีไหมตีอยู่อีกไม่กี่ไม้ก็โดนจังหวะเดิมเลยโดนแบบว่าเหยื่อกำลังลอยตกพื้นคันก็ถือว่ายังเซนดีอยู่ในการจับจังหวะที่ปลามันกินตอนเหยื่อลอยนะครับจัดการเอาสวิงช้อนเหมือนเดิมนะครับ <Okay. S 2> ช้อนไม่ยากครับ ตัวเดิมก็ยังนอนอยู่นะครับวันนี้เหมือนจะกินดีนะครับใช่วันนี้กินดีแต่คำว่าเหมือนจะแปลว่ามันไม่กินดีนะครับอพอได้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่สองหลังจากนั้นก็เงียบหายไปเฉยๆเลยผมก็เซ็งเหมือนกันมาพักผ่อนก็เจออะไรก็ไม่รู้ขึ้นนะเป็นคอกช h โดตีไปกัดด้วยนะคอกนี้กัด กะว่าตามเราได้ตัวแน่นอนแต่ก็ทน <มา S 2> ได้นั่นเองนะฟ้าฝนมานบจบเลยครับไม่ได้ตามต่อต้องหลบฝนกลายเป็นผู้ประสบภัยเล็กน้อยประสบภัยแล้วครับน้ำไม่จะเข้าเหลือ ทีนี้พอฝนหยุดผมก็ออกมาตีปักเล็กๆน้อยๆนะตีตัวปัก5เซน4.5กรัมตัวเดิมแต่เหมือนปลามันจะดึงเข้าปากก็พอจะงัดออกได้นะแต่ว่าเรือมันไหลด้วยแหละพอขึ้นมาตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับก็ถือว่าพอได้สนุกนะครับกับวันนี้เดี๋ยวมาติดตามชมคลิปต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ